มื้อนี้ก็คิดอยากกินหมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นนึ่งข้าวเหนียวฮ้อนๆค่ะคือจั่งสิมีแฮงแต่ว่าข่อยก็คือบ่มีใบตองกับย่านางบ่เป็นปัญหาจักหน้อยเลยค่ะสำหรับหมกหน่อไม้ในมื้อนี้ไปเบิ่งกันค่ะว่าหมกหน่อไม้สิออกมาเป็นแบบใดพริกกระเทียมหอมค่ะใบมะกรูดตะไคร้นำมาตำหยาบค่ะแล้วนำมาผัดให้มีกลิ่นหอมจักหน่อยจากนั้นก็สินำหมูสามชั้นที่หั่นไว้พอคำนำลงมาผัดกับพริกแกงค่ะก็สิผัดพอให้หมูสุกจักประมาณ
กับ ใด
หกสิบเปอร์เซ็นต์ก่อนค่ะแล้วก็สิปรุงรสชาติด้วยน้ำปลาน้ำปลาแดกแล้วก็สิเพิ่มความหวานจักน้อยหนึ่งด้วยน้ำตาลมะพร้าวผสมน้ำตาลอ้อยค่ะแล้วก็สิเพิ่มความอร่อยด้วยผงนัวค่ะก็สิใส่จักน้อยหนึ่งจักปลายช้อนนี่ล่ะค่ะแล้วก็สิทำการผัดทุกสิ่งทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ
ค่ะ
Chanya ก็บอกตั้งแต่ต้นคลิปแล้วเนาะค่ะว่าหมกหน่อไม้มื้อนี้ใบตองก็บ่มีย่านางก็บ่มี Chanya ก็สิเลยใส่น้ำกะทิแทนค่ะก็สิกลายเป็นว่ามื้อนี้หมกหน่อไม้หมูสามชั้นกะทิแต่ว่าก็ได้ความลาวจากการใส่น้ำปลาแดกนั่นล่ะค่ะรสชาติก็อร่อยคือจังกินฝีมือแม่นั่นล่ะค่ะจากนั้นเนาะค่ะก็สิใส่หน่อไม้เคียนสำหรับหน่อไม้เคียนเนาะค่ะก็ซื้อมาเป็นแบบสำเร็จรูปที่บรรจุในกระป๋องนั่นล่ะค่ะสำหรับขั้นตอนนี้เนาะค่ะถ้าผู้ใดขี้คร้านนำไปหมกเนาะค่ะก็สามารถที่จะตักออกมากินได้เลยก็คือจังเฮาหมกหม้อนั่นล่ะค่ะแต่ก็ต้องเฮ็ดให้สุก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนเด้อค่ะมื้อนี้ก็บ่มีใบผักอีตูคือกันค่ะก็สิได้ใส่แต่ใบมะกรูดฉีกกับกระชายก็พอค่ะแค่นี้ก็แซ่บก็อร่อยแล้วล่ะค่ะเหมือนได้กินฝีมือแม่จังใสจังสั่นเลยเสร็จแล้วค่ะก็สิปิดไฟไว้ค่ะยกหม้อออกพักไว้ให้เย็นก่อนพอเย็นแล้วค่ะก็สินำมาห่อได้บัดสิ่งที่
นี่ค่ะนี้
Chanya นำมาห่อแทนใบตองมันก็เป็นผักชนิดนึงนั่นล่ะค่ะของที่นี่แต่ว่าชื่ออหย่างนั้น Chanya ก็บ่จักรสชาติเนาะค่ะถ้าเฮานำมานึ่งนะมันจะออกหวานๆถ้าเบิ่งเพลินๆเนาะค่ะมันก็คือใบยอได้ล่ะเนาะค่ะก็สิตักหน่อไม้ที่ผัดใส่หมูแล้วนำลงมาใส่ค่ะพับหัวพับท้ายค่ะแล้วก็สิใส่ไม้กลัดมันก็สิทรงห่อบ่งามดอกค่ะแต่ว่ามันก็ห่อได้คือกันก็เฮาห่อกินเองเนาะค่ะก็สิบ่มีปัญหาดอกถ้าถามว่าก็คือบ่กินหมกหน่อไม้หมกหม้อไปเลยมันสิบ่ง่ายกว่าบ่ก็คนมันอยากกินหมกหน่อไม้ที่ได้ฟีลที่นำไปนึ่งแซ่บมันก็ต่างกันอยู่เด้ล่ะค่ะระหว่างการหมกหม้อกับการนำไปนึ่งนี่ก็ห่อเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะก็ได้สองหมกก็ห่อกินสำหรับเจ้าของกินเองนี่ล่ะค่ะคุณสาเขาบ่กินนำดอกสองหมกนี่ก็จักสิกินหมดบ่กินผู้เดียวก็สินึ่งพอให้ผักที่นำมาห่อสลดก็พอค่ะเพราะว่าหมูกับหน่อไม้ก็สุกแล้วก็สิใส่ไฟแรงในการนึ่งนี่ค่ะก็สิเป็นหมกหน่อไม้ที่บ่ใส่ใบตองที่บ่ใส่น้ำย่านางก็นึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาเบิ่งค่ะว่าหมกหน่อไม้สิหน้าตาเป็นจังใดเปิดออกสิ่งแรกที่ได้สัมผัสก็คือกลิ่นหอมมากเลยค่ะแต่ว่าคือมีแต่หมูสามชั้นแท้ค่ะแล้วหน่อไม้อยู่ไส
ความ